สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาไปนั่งรถไฟเที่ยวกันค่ะ ที่ที่เราจะไปวันนี้นะคะ ก็คือสวนสนประดิพัทธ์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ รถไฟที่เรานั่งไปสวนสนประดิพัทธ์วันนี้ก็คือเป็นรถไฟนำเที่ยวนะคะ ก็จะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ ซึ่งเราก็จองตั๋วผ่านแอป D-Ticket ของการรถไฟมานะคะ ราคาไปกลับอยู่ที่ 240 บาทค่ะ ซึ่งเราจองเป็นโบกี้ห้องแอร์นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากนั่งแบบตู้พัดลมก็มีนะคะ ชั้น 3 ก็เป็นอีกราคาหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูการเดินทางของเรานะคะ วันนี้ นี่ค่ะ พอมาถึงที่หัวลำโพงค่ะ เราก็เดินเข้ามาด้านในนะคะ ที่นี่ก็ยังคึกคักอยู่นะคะ ส่วนใหญ่วันนี้วันเสาร์อาทิตย์เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถไฟนำเที่ยวค่ะ รถไฟนำเที่ยวเนี่ยมีหลายที่เลยนะคะ ไปทั้งไทรโยค สวนสนประดิพัทธ์ แล้วยังมีอีกหลายขบวนนะคะ เพื่อนๆนะคะ สามารถไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ของการรถไฟได้นะคะ มีบอกรายละเอียดเยอะมากๆเลยค่ะ ที่เที่ยวของการรถไฟนะคะ นี่ค่ะ พอมาถึงเราก็จะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เป็นที่ที่รถไฟจอดอยู่ค่ะ เราจะไปหาขบวนที่เราจะนั่งไปสวนสนประดิพัทธ์วันนี้ค่ะ แล้วก็ไปเดิน มันจะมีตรงตั๋วค่ะ มันจะมีเลขรถขบวนอยู่นะคะ หรือไม่ก็เราก็เดินดูตามป้ายค่ะ มันจะมีป้ายดิจิตอลบอกอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ชานชาลาต่างๆเนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ คนก็เยอะเหมือนกันนะคะ แสดงว่าคนอ่ะนิยมท่องเที่ยววันเสาร์อาทิตย์ไปกับการรถไฟเยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาชานชาลาของเรากันนะคะ เห็นจากในตั๋วแจ้งว่าเหมือนชานชาลาเราอยู่จะประมาณชานชาลาที่ 7 นะคะ เราจะเดินไปดูกันค่ะ อยู่ริมสุดทางนี้เลยค่ะ นี่ก็เป็นป้ายกรุงเทพนะคะ ก็ถ่ายรูปตรงนี้สักแชะสองแชะค่ะ ภาพบรรยากาศโดยรวมก็คือสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็แบบคนพลุกพล่านค่ะ มีของกินให้เลือกซื้อก่อนเข้ามาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็เราก็มาดูตรงนี้ค่ะ เป็นแผ่นป้ายแบบทีวีดิจิตอลเนาะว่าเรามาถูกขบวนแล้วนะ ขบวนนี้นะไปน้ำตกไทรโยคกับสวนสนประดิพัทธ์นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาขึ้นรถไฟตรงนี้กันค่ะ เราก็มาหาเลขขบวนค่ะ นี่ อันนี้คือขบวนของเรานะคะ เราก็จะขึ้นไปค่ะ วันนี้เรานั่งรถปรับอากาศชั้น 2 นะคะ ราคาตั๋วก็ 240 บาทค่ะ ไปกลับรวมแล้วนะคะ เราก็ไปหาเลขที่นั่งกันค่ะ เราจองมาแล้วนะคะ ตอนที่เราจองอ่ะ เราก็ค่อยๆเลือกไปค่ะว่าวันไหนอ่ะเราพร้อมที่จะเดินทาง แล้วก็แบบมีที่นั่งว่างสำหรับเรา2คนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราหาไม่ได้จริงก็ลองโทรถามเบอร์ของการรถไฟได้นะคะ 1690 ค่ะ เขาก็จะแนะนำแหละว่าวันที่เท่าไหร่มีว่างบ้างเนี่ยค่ะ แบบเราค่อยๆไล่ดูในแอปในเว็บไซต์ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราก็มาได้วันนี้ค่ะ นี่ที่นั่งของเราก็อยู่ตรงนี้เองค่ะ มันจะมีเลขบอกอยู่ตรงกำแพงนะคะ อย่างนี้ค่ะ เลขที่นั่งเรานะคะ 57 58 ค่ะ นี่เราก็จะมานั่งตรงนี้กันนะคะ ตอนนี้เรามาก็ยังโล่งๆอยู่ค่ะ เหมือนบางคนเขาก็มาขึ้นที่หัวลำโพงใช่ไหมคะ แต่ว่า นักท่องเที่ยวอีกหลายๆท่านนะคะ ก็เหมือนจะไปขึ้นแถวๆสถานีรถไฟบางซื่อค่ะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่รับผู้โดยสารขึ้นรถไฟนำเที่ยวขบวนนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็อันนี้เป็นเรดรูมของเรานะคะ ก็ขาก็ไม่ชิดค่ะ ก็ยืดเหยียดได้นะคะ คุณสามีสูง 175 ก็ยืดเหยียดได้ค่ะ เขาไม่ติดนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากแบบว่าได้ยืดขากว้างกว่านี้อีกหน่อยก็ตอนจองตั๋วก็เลือกตรงใกล้กับบันไดขึ้นลงนะคะ นี่ก็มาสำรวจห้องน้ำค่ะ ก็มีป้ายห้ามสูบบุหรี่นะคะ นี่ก็เป็นห้องน้ำนั่งแบบชักโครกค่ะ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าให้ใช้เฉพาะตอนที่รถวิ่งนะคะ รถจอดอยู่เขาจะไม่ให้ใช้นะคะ นี่ก็มีอ่างล้างมืออะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาสำรวจเดินไปสำรวจด้านหลังค่ะ ตอนนี้รถไฟยังไม่วิ่งนะคะ แล้วก็มาดูห้องที่เป็นห้องของพัดลมนะคะ ชั้น3ค่ะ ก็เป็นเบาะที่นั่งประมาณนี้นะคะ เราไม่ได้ถ่ายอีกฝั่งนึงเนาะ เพราะว่าเหมือนมีคนมานั่งแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายได้ประมาณนี้ ตรงรถไฟสีแดงนั้นก็เป็นรถไฟแบบ Royal Blossom ค่ะ อันนั้นเป็นรถไฟหรูนะคะ นำเที่ยวอีกขบวนหนึ่ง นี่ค่ะ ตรงเวลามากๆเลยค่ะ ในใบตั๋วค่ะ แจ้งว่ารถเดินทาง 6:30 น.นะคะ 6:30 น.ค่ะ ก็คือ 6:30 น.ปุ๊บ รถออกเลยค่ะ ตรงเวลามากๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนมาเที่ยวกับรถไฟนำเที่ยวต้องมาก่อนเวลานะคะ ต้องมาก่อนเวลาค่ะ ไม่งั้นตรงเวลาปุ๊บรถออกเลย นี่ค่ะ พอ รถวิ่งออกมาแล้วก็มีนายสถานีเจ้าหน้าที่นะคะ เขาก็จะมาตรวจตั๋วค่ะ เขาก็จะแนะนำให้ปริ้นออกมานะคะ แต่ว่าเกิดใครไม่ได้ปริ้นเนี่ยก็ให้เขาดูในแอปก็ได้ค่ะ มันจะเป็นเหมือนเอกสาร A4 นะคะ เนี่ยค่ะ ใบประมาณนี้เนาะ ซึ่งถ้าเรามีเขาก็จะตรวจง่ายค่ะ เขาก็จะเจาะดูให้นี่ค่ะ เป็นรายละเอียดการรถไฟมันจะบอกหมดเลยค่ะ เดินทางวันไหนราคาเท่าไหร่ชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกหมดเลยขบวนรถอะไรนะคะ จุดแรกที่เขาแวะพักอะค่ะ ก็คือเป็นจุดของจังหวัดนครปฐมนะคะ นี่ค่ะ เขาก็ให้เราแบบเดินเที่ยวเล่นได้นะคะ ประมาณ 30 หรือ 40 นาทีประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะบอกจริงๆก่อนจะลงค่ะ เจ้าหน้าที่จะมาแบบประกาศชัดเจนเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ เขาจะบอกเราหมดเลยค่ะว่าแล้วเขาจะพักถึงกี่โมงกี่โมงให้เราขึ้นมา ตรงเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราก็มาแวะหาอาหารเช้ากันนะคะ จริงๆตลาดตรงนี้ตอนนั้นที่เราเคยไปเที่ยวตรงไซโยกใช่ไหมคะ ก็แวะที่นี่เหมือนกันค่ะ ก็ขบวนนี้ก็คือมาทางน้ำตกไซโยกแล้วก็สวนสนประดิพัทธ์นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะแยกขบวนออกไปแยกทางกันค่ะ ขบวนหนึ่งก็ออกไปทางกาญจนบุรี เราก็จะไปทางประจวบนะคะ นี่ค่ะ เราก็หาของกินค่ะ ซื้อไปกินบนรถได้นะคะ พี่ๆเขาไม่ว่าค่ะ ถ้าเรากินข้างล่างไม่ทันเราก็ซื้อไปกินข้างบนค่ะ ก็มีหมูย่าง มีขนม มีไก่ทอดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ขนมเยอะมาก ของกินเยอะมากค่ะ อันนี้เราก็มาแวะซื้อเสบียงนะคะ ซื้ออาหารซื้อน้ำข้าวเหนียวขนมค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเราซื้ออะไรบ้างนะคะ เราซื้อหมูปิ้งไส้กรอกข้าวซื้อหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็มาเจอขนมตาลร้านนี้ ขนมตาลกับขนมกล้วยร้านนี้อร่อยมากนะคะ จะอยู่ตรงทางแบบทางแยก ก่อนที่เราจะเลี้ยวขวาไปตรงพระปฐมเจดีย์ค่ะ อันนี้เดินตรงมานิดนึงนะคะ ร้านคุณพี่คนนี้อร่อยมากเลยค่ะ อยากกลับไปซื้ออีกเลยค่ะ อร่อยมาก confirm อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราซื้อนะคะ แต่อันนี้กินข้างล่างหมดก่อนนะคะ กลัวคนอื่นเขาเหม็นค่ะ ก็เลยไส้กรอกข้าวก็คือกินให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นบนรถนะคะ หิวมากเลยค่ะ แบบออกมาตั้งแต่เช้า น่าจะออกบ้านประมาณ 5:30ค่ะ ไปถึงก็ก่อน 6:30ประมาณ10นาทีนะคะ แล้วก็ขึ้นรถไปเนาะ เรายังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะ นี่ค่ะ พี่การรถไฟเขาก็แวะให้ซื้อของกินของเล่นกินเล่นเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ พอถึงเวลานะคะ เขาก็เรียกขึ้นรถค่ะ เราก็มารอนะคะ พอถึงเวลาเขาก็จะแบบมีขบวนรถไฟสายปกติที่วิ่งเข้ากรุงเทพหรือวิ่งออกจากกรุงเทพด้วยนะคะ แล้วก็ขับนั่งรถมาเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็คือถึงแล้วค่ะ ถึงสวนสนประดิพัทธ์แล้วนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เราไม่ได้ถ่าย footage ตอนรถวิ่งมานะคะ กระจกมันมัวค่ะ ก็เลยแบบถึงทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ พอถึงแล้วเขาก็ให้ลงจากรถค่ะ เลทเวลานิดหน่อยนะคะ ประมาณแบบ 3-4 นาทีเองนะคะ ซึ่งถือว่าตรงเวลานะคะ นี่ค่ะ ก็คือมาถึงแล้วนะคะ คุณพี่การรถไฟนะคะ เขาก็แนะนำค่ะให้เดินไปทางนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วถึงเวลาต้องมาตรงนี้นะ กี่โมงกี่โมงเขานัดเวลาเสร็จสรรพเลยค่ะ เจ้าหน้าที่น่ารักมาก ก็เราก็มานั่งเล่นนั่งชิลค่ะ ที่นี่แต่ก่อนเราเคยมาแบบนานแล้วนะคะ มาแบบสมัยยุคก่อนโควิดค่ะ ก็กลับมาอีกทีนึงก็รู้สึกว่าก็คล้ายๆเดิมค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมก็ยังมีร้านค้า แต่เหมือนแบบแต่ก่อนนะมันไม่ได้มีเหมือนเต็นท์นั่งเหมือนเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ แบบเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยร้านขายเสื้อผ้าชุดว่ายน้ำเนี่ยยังอยู่นะคะ ก็มีร้านอาหารเหมือนร้านอาหารเยอะขึ้นนะคะ เหมือนคนน่าจะนิยมมาเที่ยวเยอะขึ้นนะคะ หลังจากช่วงโควิดเนาะ นี่ค่ะ เราจะพาไปดูค่อยๆเดินไปนะคะ ตรงนี้ใครอยากเล่นน้ำใครอยากแบบซื้อกางเกงซื้อหมวกก็มาซื้อร้านตรงนี้ได้ค่ะ นี่ก็เป็นเหมือนแบบโรงอาหารค่ะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นเขตของทหารนะคะ เขาก็จะมีทหารแบบเดินเข้าออกตลอดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเล่น เรามาถึงนี่ประมาณ 11 โมงใช่ไหมคะ แต่ว่าเหมือนเขาอ่ะจะเรียกให้เราขึ้นรถไฟอีกทีประมาณเกือบ4โมงค่ะ ประมาณ 3 โมงครึ่ง 3 โมง 45 ประมาณเนี้ย จำเวลาไม่ค่อยได้นะคะ แบบชัดๆเนี่ย ประมาณช่วงเวลานั้นเราก็จะมีเวลาว่างแบบค่อนข้างเยอะเลยค่ะ 4-5 ชั่วโมง ก็มาเลือกที่นั่งกันตามสบายเลยค่ะ แล้วก็หาของกิน นั่งชิลแบบเป็นวันพักผ่อนแบบพักผ่อนจริงๆเลยค่ะ แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยแบบนั่งดูทะเล นั่งพูดคุย นั่งพักผ่อนไปเลยค่ะ หลับไปเลยก็ยังได้เลยค่ะ ก็จะมีร้านค้าเอาโต๊ะเก้าอี้มาให้เราเช่านั่งนะคะ มีร่มให้ด้วยค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอาแบบไหนโต๊ะเก้าอี้แล้วแต่เลยค่ะ นี่แต่ก่อนเหมือนเราเคยมามันไม่มีนะคะโซนนี้ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูทะเลกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็มีแบบนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมานั่งเล่นกันเยอะแล้วค่ะ คุณพี่พวกนี้เขาก็ไม่ได้ตามตื้อแบบน่ากลัวนะคะ เขาก็จะแค่ถามค่ะ แล้วถ้าเราไม่นั่งก็ไม่เป็นไรค่ะ เขาก็แบบไม่ได้ตื้อขนาดนั้น เดี๋ยวเราก็เดินไปดูทะเลก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาหาที่นั่งกันค่ะ นี่ค่ะ เงียบสงบมาก มันเงียบสงบมากๆเลยค่ะ แล้วน้ำทะเลก็ใสดีนะคะ นี่ค่ะ เราก็มาถึงแล้วเราก็จะมาถ่ายรูปกับป้ายนิดนึงนะคะ นี่ มาถึงป้ายแล้วนะคะ แอดสวนสนประดิพัทธ์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศรวมๆนะคะ มาวันที่แบบเหมือนฟ้าฝนยังไม่ตกค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีแดดจัดนะคะ เหมือนแบบเมฆครึมๆนิดหน่อยค่ะ แต่ตอนที่เรามานั่งเนี่ยฝนก็ไม่ได้ตกนะคะ แค่แบบ มืดๆนิดหน่อยค่ะ นี่แล้วก็มาตั้งกล้องถ่ายคอนเทนต์นิดหน่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบบรรยากาศสงบๆก็มาเที่ยวเล่นที่นี่ได้นะคะ พาเด็กๆพาลูกหลานมาเที่ยวเล่นได้นะคะ เงียบสงบมาก แล้วก็แบบ ผู้คนไม่พลุกพล่านค่ะ แล้วก็แบบ พื้นทรายก็ค่อนข้างสะอาดนะคะ เมื่อเรานั่งเสร็จแล้วค่ะ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับกรุงเทพแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก่อนจะกลับเราก็มาก่อนเวลานะคะ ตามที่รถไฟบอกเนาะ ปกติเขาก็จะมีเสียงแบบ บีบเหมือนบีบแตรเรียกเราอะค่ะ <laughs> ว่ารถไฟจะออกแล้วนะ รีบๆมาขึ้นนะเร็วอะไรประมาณเนี้ย เราก็ไปขึ้นขบวนที่เราต้องลงมาเมื่อกี้นะคะ กลับไปนั่งที่เดิมค่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรม1วันของเรานะคะ อันนี้ก็คือไปเช้าเย็นกลับได้เลยค่ะ สะดวกสบายมาก การรถไฟแบบพาเราเที่ยวถึงที่แล้วก็พาเรากลับถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะคะ ระหว่างทางเนี่ยคุณพี่การรถไฟเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะมีพูดคุย มีชวนพูดชวนคุย แล้วก็มีขายแบบพวกของฝากต่างๆนะคะ เราสามารถแจ้งเขาได้นะคะ เขาจะมีแบบ list มาให้เราเลือกเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็กลับถึงกรุงเทพอย่างปลอดภัยนะคะ เป็นการเดทอีก1วันของเรานะคะ ถือว่าเป็นการเดทของเรา2คนเนาะ ก็ไปเช้าเย็นกลับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ